สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนนี้ก็จะพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเพิกถอนใบอนุญาตป สี่ ใบป สี่ คืออะไรนะครับใบป สี่ ก็คือใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน ซึ่งปืนแต่ละกระบอกนะครับยกตัวอย่างเช่นปืนกระบอกนี้ ซี แซด นะครับ เจ็ดสิบห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง Shadow จับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกโครงการนะครับปลดแมกกาซีนเรียบร้อย ดึงสไลด์นะครับตรวจสอบว่าไม่มีกระสุนนะปืนปลอดภัย ทำทุกครั้งนะครับในการจับถืออาวุธปืน ปืนแบบนี้นะครับก็จะมีป สี่ เนี่ยคุมอยู่หนึ่งใบต่อหนึ่งกระบอกนะครับซึ่งถ้าเผื่อว่าผมมีอยู่นะครับทั้งหมดห้ากระบอก ก็จะมีป สี่ เนี่ยห้าใบ เดี๋ยววันนี้จะลองพูดคุยนะครับว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเกิดไปกระทำความผิดร้ายแรงดังเช่นที่กำลังเป็นกระแสข่าวอยู่นะครับจังหวัดนครปฐมนะผมก็คาดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้เห็นหนังสือที่ส่งหมุนเวียนกันไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาต เดี๋ยวเรามาเจาะไปที่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งผมเนี่ยก็มีความสงสัยจึงได้นำข้อมูลเนี่ยไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่นะในอำเภอที่ผมเนี่ยได้อาศัยอยู่นะครับซึ่งท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ข้อมูลมานะผมจึงนำข้อมูลนี้มาพูดต่อนะครับประเด็นที่ผมสงสัยเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าปืนกระบอกนั้นนะครับถูกคำสั่งเพิกถอนนะอย่างเช่นนะครับปืนกระบอกนี้ ปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ ปืนปลอดภัยนะ ไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้ถ้าเผื่อว่าผมเนี่ยถูกคำสั่งศาลนะครับเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้วปืนกระบอกนี้เนี่ยจะตกทอดไปที่มรดกหรือไม่นะครับหรือว่าถ้ามีการขายทอดตลาดเนี่ยไอ้เจ้าตัวเงินเนี่ยผมเนี่ยจะยังคงได้รับหรือเปล่าอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองที่เกิดความสงสัยขึ้นมานะครับก็คือถ้าเผื่อว่าถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับป สี่ นะ ปืนกระบอกนี้นะครับแล้วปืนกระบอกอื่นของผมเนี่ยจะถูกเพิกถอนไปโดยปริยายหรือเปล่า นะครับหมายถึงว่าในชีวิตนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถครอบครองปืนได้อีกต่อไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะพูดให้ฟังกันนะครับ เข้าสู่ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตถามว่าใครที่มีอำนาจเพิกถอนคำตอบก็คือศาล นะเมื่อศาลตัดสินมาแล้วนะครับจะมีคำสั่งศาลเนี่ยเพิกถอนใบอนุญาตนะทีนี้ถามต่อนะครับว่าในการเพิกถอนเนี่ยจะเพิกถอนอย่างไรนะครับทั้งหมดเลยหรือไม่หรือเฉพาะกระบอกไปนะคำตอบก็คือแล้วแต่กรณี แล้วแต่กรณีนะครับถ้าเผื่อว่าคำสั่งศาลเนี่ยชี้ลงมานะครับว่าเพียงแค่กระบอกที่ได้กระทำความผิดอย่างเช่นนะครับปืนกระบอกนี้สมมติว่าไปกระทำความผิดมา นะกระบอกนี้ก็จะถูกศาลนะครับสั่งเพิกถอนแล้วก็ถูกริบปืน นะผมเนี่ยจะถูกริบปืนไปนะครับปืนเนี่ยก็จะตกเป็นของหลวง ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับตัวปืนได้คือสั่งยึดเลย เกิดคำถามขึ้นมีนะครับว่าแล้วอย่างนี้ญาตินะครับของผู้ที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยสามารถที่จะไปร้องนะครับเอาผลประโยชน์กับตัวปืนเนี่ยได้หรือไม่ นะก็คือถ้าเผื่อว่ามีการยึดนะครับแล้วขายทอดตลาดเนี่ยญาติจะได้รับผลประโยชน์หรือไม่คำตอบก็คือไม่นะครับก็คือยึดเข้าหลวงเลย คำถามต่อมาเมื่อเจ้าปืนกระบอกนี้ถูกยึดใบอนุญาตไปแล้วแล้วที่เหลือล่ะจะเป็นอย่างไรจะถูกยึดด้วยหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่เมื่อคำสั่งศาลตัดสินให้เพิกถอนนะครับเฉพาะปืนกระบอกนี้ ก็ได้แค่กระบอกนี้นะครับกระบอกอื่นเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับว่าคำสั่งศาลเนี่ยตัดสินออกมานะครับให้ทำการเพิกถอนใบอนุญาต ทุกๆใบหรือทุกกระบอกที่ผู้กระทำความผิดนั้นได้ครอบครองอยู่อันนี้ไปหมด นะบอกเลยว่าทั้งหมดนี้จะถูกริบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนั้นๆอาจด้วยว่าเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงนะร้ายแรงก็คือสั่งริบสั่งยึดเลยไปเรียกร้องนะครับไปเอาผลประโยชน์ใดๆกับตัวปืนเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ สรุปในประเด็นเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตป สี่ นะครับก็ให้ยึดตามคำสั่งศาลศาลท่านสั่งเพิกถอนนะครับที่กระบอกไหนกระบอกนั้นก็จะถูกยึดไป นะหรือถ้าเผื่อว่าคำสั่งศาลเนี่ยบอกให้เพิกถอนนะครับทั้งหมดแสดงว่าคนคนนั้นก็จะถูกเพิกถอนแล้วก็ถูกริบปืนไปทั้งหมดแค่นั้นเองนะครับยึดที่คำสั่งศาลเนี่ยเป็นหลักนะ ด้วยเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยอาวุธปืนก็มักจะถูกมองนะครับว่าเป็นส่วนที่ทำให้เกิดความรุนแรงนะผมก็จะพูดบ่อยๆแล้วก็จะรณรงค์นะครับว่าปืนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวแต่เกี่ยวที่ตัวบุคคลที่นำไปใช้นะฮะเพราะนั้นก็อย่าไปโทษปืนเลยนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ